เด็กบอกว่าอุ่มมิ้วด้วยอะไร
แล้วก็คุณขวัญถ่ายภาพ ร่วมกันเฉย
อุ้มมิ้วด้วยอะไร
ได้ไม่เลยแค่ถ่าย
คือประเด็นคืออย่างนี้ว่าตอนช่วงปี 2537คือผมกลับมาจากอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
2535 แล้วตอนนั้นธุรกิจเราเนี่ยแย่ถึงที่สุดแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้รู้อะไร
อืม
จนมาถึงจุดหนึ่งพอเราเริ่มเพราะผมเนี่ยเป็นคนทำงานผมก็ทำอะไรมันต้องมีผลงานน่ะแต่ว่ามันทำอะไรมันก็เหมือนกับมันไม่ได้ดีแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เห็นด้วย
อ๋อ
สุดท้ายก็มารู้เรื่องหนี้สิน
ค่ะ
และสุดท้ายเราตัดสินใจก็คือว่าเราขายทรัพย์สินทรัพย์ตัวที่มีมูลค่าสูงสุดดีกว่าเพราะไอ้ตัว
เป็น core business
นมสดตราฟาร์มโชคชัยเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ปลายน้ำที่สุด
เป็น ติดตลาดแล้ว
อ
มี value added สูงสุด
ื ม
โอเค
นะเราก็เลย
อืม
split ฟาร์มโชคชัยกับนมสดตราฟาร์มโชคชัยออกเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2537 จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
นมสดตราฟาร์มโชคชัยเนี่ยไม่ใช่ของเราอีกแล้ว
ไม่ได้ทำจากฟาร์ม
อ๋อโอ
ไม่ได้
โชคชัย
เค
ทำเลย
แต่คุณโชครู้ไหมว่าชาวบ้านไม่รู้
ทุกคนเข้าใจผิด
ผมทราบแต่ว่าก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันบนเวทีอะว่าบางทีเนี่ยผมก็พูดอยู่เรื่อยๆนะผมอยู่บนเวทีไหนผมก็พูดแต่ว่าอย่างที่บอกเราเนี่ยเพราะชอบเรื่องไม่ดี ก็ไม่แน่วันใดวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์อะไรกับนมสดตราฟาร์มโชคชัยคนวิ่งมาสัมภาษณ์ผมอาจจะได้บอกจริงๆว่า
<laughs> เออ
ก็เนี่ยเอารายการนี้เป็นรายการแรก
รายการแรกที่อยากจะบอก
โดยบังเอิญ แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนฟาร์มเป็นอึมมิลฟาร์ม
คือฟาร์มโชคชัยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นมันมีความหมายด้วยเรื่องของชื่อ
คุณพ่อ
ค่ะ
นะเพราะมันเป็นชื่อคุณพ่อ แล้วเราก็คิดว่าตรงนี้มันเป็น identity ของความเป็นไทยมาก
อืม
ผมนี่เป็นคนเรื่องของความเป็นไทยนี่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามต้องมาอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ดีไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้ทับศัพท์ไปเราจะไม่ไปเปลี่ยนเป็นโชคชัยฟาร์มไม่อะไรทั้งสิ้นทีนี้เราก็เลยคงไอ้ตรงนี้ไว้เป็น identity ของเราเพราะฉะนั้น
อืม
อะไรก็ที่เกี่ยวข้องกับนมตราฟาร์มโชคชัยแค่นั้นน่ะที่เป็นของคนอื่นแต่อื่นๆที่
ค่ะ
ในตราฟาร์มโชคชัยเนี่ยเป็นของเราหมด
ยังเป็นของเราอยู่
ใช่ก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงจริงๆไอ้วิกฤตตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำให้เราพอมันไม่มีแล้วมันวิกฤตสุดเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งคนเราพอมันวิกฤตมากๆเนี่ย มันถึงจะ กล้าทำอะไร
ต่ำ สุดคือกำลังจะขึ้นสูง
ใช่ใช่แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้ทดสอบศักยภาพเราจริงๆหรือบางทีอะไรมันดีเนี่ยมันไม่รู้ไงเราต้องยอมรับว่าเราเป็น
อืม
generation ที่ 2 generation ที่2เนี่ยบางทีเนี่ย
ค่ะ
เรียนมาเยอะนะแต่บางทีมันไม่รู้จริงอ่ะใช่ไหมฮะมันรู้โดยเชิงทฤษฎีแต่ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ในฐานะที่เราทำงานมา20
ค่ะ
ปีเนี่ยมวยซ้อมกับมวยต่อยจริงไม่เหมือนกัน
<laughs>
คือบางทีคุณซ้อมให้ตายนะแต่ซ้อมอย่างเดียวแต่เวลาขึ้นเวทีเนี่ยมันมีอื่นๆอีก
อืม
มันมีความอดทนของตรงนี้เห็นไหมฮะมันเยอะมากเลยซึ่งไอ้ตรงนี้มันสอนไม่ได้มันเป็นความรู้สึก
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ย part ที่มันเป็นศิลปะเนี่ยจริง ๆ มันมีเยอะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสอนในตำราไม่ได้
อืม
เวลาคุณซ้อมมวยน่ะคุณทำเป้าอย่างเดียว
อืม
ใช่
เวลาชกจริงมันสวนหมัดมาเนี่ย
ใช่ใช่
มีหลบต้องมี
หมัดสวนหมัด
ถูก
หลบด้วย
บวกใช่ไหม
ถูกนะฮะอันนี้
อันนี้ก็ถือว่าน้องพลอยรายการน้องพลอยเป็นรายการแรก
ค่ะ
ฮะใช่
ที่บอกฟาร์มโชคชัยผลิตอึ๋มเมล
เออเอาอยากทราบที่มาด้วย
ใช่ไหมฟาร์มโชคชัยเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้พอธุรกิจเรา
ค่ะ
ขายนมสดตราฟาร์มโชคชัยออกไป ก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่และผู้ก่อตั้งเนี่ยก็อยากให้ฟาร์มโชคชัยเนี่ยปิดตัวไปด้วย
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราขายปลายน้ำแล้วต้นน้ำจะเก็บไว้มันไม่
อืม
logic ที่จะเก็บธุรกิจเกษตร
อืม
แต่เราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่ายิ่งยากยิ่งคนบอกว่าอย่ายิ่ง
<laughs> นี่ไง
ยิ่งอยาก
ชอบ
ก็นี่ม
ทำ
เพราะว่าตรงเนี้ย
ันตรงนี้
คือเรา
คือเรา
ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือเรา มันไม่ใช่คนอื่น
ค่ะ
คุณโชครู้ไหมว่าแม้กระทั่งผมเองนั้นคิดว่าน้องพลอยก็เป็นนะว่ายังมีความรู้สึกว่าฟาร์มโชคชัยเนี่ยผลิต สเต็ก วัวฆ่าสัตว์ผม
นี่
วัวพัน
รู้สึกว่า
ใช่ใช่จริง
เนื้อวัวเนื้อ
ๆแล้ว
เฮ้ย
จริง ๆแล้วก็เหมือนกันอีกนะครับ มันเป็น perception เดิม ตั้งแต่สมัยโชคชัยสเต็กเฮาส์ตึกโชคชัย
อ่า
แต่จริงๆไอ้การติดปากตรงเนี้ยมันก็ก่อให้เกิดการต่อยอด จริง ๆ เราเป็นฟาร์มโคนม เพราะฉะนั้นโคเนื้อโคนมจริงๆคนละประเภท
ค่ะ อ่า
แต่จริง ๆ วันนี้ที่เราขายในสเต็กเฮาส์ของเราเนี่ยก็จริง ๆ เหมือนหลาย ๆภัตตาคารนะฮะ เราก็ไปคัดสรรเนื้อวัวที่ดีที่สุดต่างหาก
เอามาจากที่อื่น
แต่ไม่ใช่เกิด
อืม
แต่ไม่ได้เชือด
ไม่ใช่จาก
จากโรงฆ่าที่นี่
เองใช่
ฟาร์ม
คุณโชครู้หรือเปล่าว่า
ที่นี่ไม่มีการฆ่าสัตว์
ของคุณทำฟาร์มโคนมถูกไหมไอติมนมของคุณอร่อยที่สุดในโลก
<laughs> ก็เนี่ยฮะจริง
อร่อยที่สุดในโลก
ๆอันนี้เกิ
ทำมาแล้วค่ะทำมาแล้วทำแล้วชิม
นะที่ไปลองชิมพลอยชิมยัง
ดจากตรงนี้
แล้วค่ะ
คือเราทำด้วยความที่เราจริง ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว
อืม
อืม
คือท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันเป็นท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้
ค่ะ
ผมไม่ชอบท่องเที่ยวที่ไม่มีสาระคนออกไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไร แต่อันนี้ต้องเป็นอะไรที่คนมีความรู้สึกว่าต่อยอดในเชิงความรู้ต่อได้
อืม
อืม
ให้เขาคิดให้เขาเห็นอะไรที่เขาไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนคราวนี้ พอเราไม่มีนมสดตราฟาร์มโชคชัยเนี่ย เรื่องเล่าส่วนหนึ่งมันหายไปเพราะผู้บริโภคไม่สามารถปะติดปะต่อระหว่างนมที่ออกจากวัวไป
ใช่ฮะ
อ่าฮะ
ถึงสิ่งที่เขาบริโภค
ใช่
เราก็เลยสร้างโรงงานเล็ก ๆ ขึ้นมา เพื่อจะให้เขาเห็นกระบวนการว่านมออกจากวัวแล้วมันไปทำอะไร แต่คราวนี้ถ้า Product ที่เราจะโชว์นักท่องเที่ยวเป็นนมพาสเจอไรเฉยๆ มันก็ไม่ตื่นเต้น
มันก็
ค่ะ
simple
อันนี้เราก็เลยคิดว่ามีสินค้าในโลกนะ คุณวสันต์คุณพลอย ไม่กี่ตัวที่ผมมองว่าเป็น universal product เป็นสินค้าที่ คุณยายคุณตาเราอายุ 90 กับลูกเราหลานเรา4
เด็ก
ขวบชอบเหมือนกัน
อืม
ตัวหนึ่งก็คือไอศครีม
ผมนี่ยังชอบตั้งแต่เด็กจนวันนี้
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
ๆใช่
พลอยรู้
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดเอ้ย นมไอศครีม relate
อ่า
ทำไมเราไม่ทำสินค้าสักตัวหนึ่งนะ ให้คนเนี่ยพอเห็นกระบวนการเสร็จแล้วได้ชิมไอศครีม
อืม
เขาจะได้เกิดไอความผูกพันระหว่างฟาร์มโชคชัยกับประสบการณ์
อ๋อ
คุณก็คิดแคบไปนิดหนึ่งทำยังไงให้benzthonglorมีไอติมเสิร์ฟลูกค้าสิ
เขา <laughs>
ทุกคนแวะมาไม่ต้องซื้อรถไอติมฟาร์มโชคชัยมีทาน 24 ชั่วโมงทำได้ไหม
มีเอื้มมิ้ว มีเอื้มมิ้วเสิร์ฟ
เฮ้ยผมติดใจจริงๆนะ
เดี๋ยวครับ
แล้วน้องพลอยเมื่อกี้ผมขอบอกผ่านรายการน้องพลอยเลยว่า
นี่ไงฮะ
benzthonglor เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกบนตึกโชคชัยบิล
ที่ตึกโชคชัย
อ๋อ
ดิ้ง น้องพลอยยังไม่รู้เลย
ชั้น 9ใช่ไหมฮะชั้น 9
ชั้น 9 โชคชัยบิลดิ้งนี่ยัง
ยังไม่ทันพลอยไม่ทัน
ไม่รู้นี่รู้จักวันนี้นะไม่เคยพูดนะ
ยังไม่ทัน ก็เนี่ยฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นเราก็ตอนแรกเราก็พยายามผลิตให้ดีที่สุด
ค่ะ
คือฟาร์มโชคชัยเนี่ยมีหลักการอย่างนี้คือทำอะไรทำให้ดีที่สุด
อืม
อย่างที่เมื่อกี้คุณวสันต์บอกว่าประทับใจเรื่องห้องน้ำอันนี้เป็น touch point ของผม
สะอาดที่สุด ห้องน้ำสะอาดที่สุดเท่าที่เคย
ใช่
เรื่องที่ผม concern คือเรื่องพวกนี้
ค่ะ
คือผมว่าผู้นำเนี่ยต้อง concern เรื่องใหญ่สุดกับเรื่องเล็กสุด
อืม
ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการจัดการมันอยู่ใน job description
ห้องน้ำเนี่ยมัน over expect
มัน over expect และ
ใช่
yes over เลยนะ over เลยนะ
คนเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดกับแย่ที่สุด
แย่ที่สุด
ทำไมโฆษณาวันนี้เราต้องทำออกมาแบบตลกแบบไม่ได้มีสาระเพราะเราก็จะได้เฮ้ยโฆษณานี้ทำไมมันตลกแบบไร้สาระ
ครับ ครับไรสาระ
เห็นไหมแต่มันก่อให้เกิดการจดจำ
อันนี้จำได้
ค่ะ
แต่ธุรกิจเนี่ย
อันนี้ไปบอกคุณแม่มาได้ห้องน้ำสะอาดมา
<laughs> เห็นไหม
<laughs> พลอยเข้าไปสำรวจมาแล้ว
ละไมมากละไมมาก
แต่ว่า
สำรวจมาแล้ว
ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นทัชพอยท์ที่สำคัญ
ค่ะ
คนไม่ค่อยได้คิด
แล้วมัน จะบอกถึงวัฒนธรรมองค์กรนั้น
เดี๋ยว
อืม
หน้าพลอย
ผมเชื่อตรงนั้น
ถูก ค่ะ
ปิดรายการหน่อย
ก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ให้คุณโชคมาอธิบายเรื่องราวของฟาร์มโชคชัย
โอ้แต่ถือว่าเป็นเกียรติได้ทั้งมีทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกอยู่ในสถานที่เดียวกัน
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติที่วันนี้ได้ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมฟาร์มโชคชัยแล้วพอดีต้องขอประทานโทษด้วยพอดีเรามีรายการ
ได้ ค่ะ
ก็วันอังคาร prime time
CEO Talk
ค่ะ
7 โมง
ทุ่มหนึ่งใช่
1 ทุ่ม 7 โมง prime time UBC
ครับผม
ค่ะ
8 นะครับตาม
<laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ สุดยอดสุดยอด
<laughs>
ตึกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็น
เขาแบ่งออฟฟิศให้เช่า
อ๋อ